น้ำตกซับพลู น้ำตกเสาหินอัคนี บ้านซับเจริญ ตำบลยางสาว อำเภอวิเชียรบุรี น้ำตกซับพลูเป็นน้ำตกที่มีความโดดเด่นสวยงามแปลกตามาก คือทั้งผนังโขดหินและแก่งหินของน้ำตก ล้วนเป็นแท่งเสาหินอัคนี ที่เกิดจากการเย็นตัวของลาวาหรือว่าหินไหล ที่ประทุขึ้นมาตามรอยปริแตกของเปลือกโลก เมื่อประมาณ สิบ ล้านปีก่อน เมื่อลาวาเย็นตัวลงเกิดเป็นหินอัคนี ชนิดหินบะซอล จากอัตราการหดตัวของลาวาที่แตกต่างกันจึงเกิดแรงดึงตัว ทำให้เกิดการแตกตัวร้าวแยกจากกันมีลักษณะเป็นแท่งคอลัมน์หกเหลี่ยมยาวๆ คล้ายเสาหินเรียงรายกันอยู่ ขนาดใหญ่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เมื่อแรกเกิดนั้นเสาหินอัคนีเหล่านี้จะมีลักษณะตั้งฉากกับทิศทางการไหลของลาวา หรือตั้งในแนวดิ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปเกิดการขยับตัวและมีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก จึงทำให้ชั้นแท่งหินหกเหลี่ยม เกิดการเอียงตัวเป็นระดับองศาต่างๆกัน และยกตัวขึ้นมาปรากฏให้เห็นได้ดังเช่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ต่อมามีลำธารน้ำจากน้ำซับบนป่าเขาด้านบนไหลผ่านลงมา จึงกลายเป็นน้ำตก ซึ่งน้ำตกที่ไหลผ่านเสาหินอัคนีเช่นนี้ การเดินทางเข้าถึงมีป้ายบอกทางตลอด แต่ต้องเดินทางด้วยรถยนต์ยกสูง ไปจนถึงบ้านซับเจริญ จากนั้นต้องเดินต่อไปตามทางเดินขึ้นลงตามไหล่เขา ที่สะดวกพอสมควรไปอีกประมาณ สามร้อย เมตร แต่การเดินบนทางเดินและบนหินอัคนีควรระวังการลื่นโดยเฉพาะตอนฝนตก